สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Walking Dead ซีซั่นที่ หก ซีรีส์อันดับหนึ่งตลอดกาลเป็นมหากาพย์ซีรีส์เกี่ยวกับการระบาดของโรค จนทำให้ผู้คนจำนวนมากต่างติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ ส่วนผู้คนที่ยังมีชีวิต พวกเขาก็ต้องพยายามหาทางเอาชีวิตรอด พร้อมกับต่อสู้พวกซอมบี้ และหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆต่อไป ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังที่ทุกคนในชุมชนช่วยกันเก็บกวาดพวกซอมบี้จนเรียบร้อยแล้ว แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ทำให้ริกเขาต้องสูญเสียทั้งเจสซี่ แซม แล้วก็รอน ซึ่งท้ายที่สุดแล้วทุกคนที่รอดชีวิตจากซอมบี้ถล่มเมืองในครั้งนี้ พวกเขาก็ช่วยกัน สร้างแนวรั้วกำแพงขึ้นมาใหม่ พร้อมกับพยายามรักษาชุมชนอเล็กซานเดรียให้คงอยู่รอดต่อไป เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ สิบเอ็ด ในเช้าวันใหม่ของอเล็กซานเดรีย จ่าอับราฮัม เขาก็ตื่นขึ้นมาบนเตียง พร้อมกับแม่สาวสุดสวยอย่างโลซิต้า หลังที่พวกเขาทั้งคู่ผ่านศึกจุกดุยกันมาเรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่ก็พูดคุยกัน ซึ่งโลซิต้า เธอก็ได้ให้จี้เส้นหนึ่งกับจ่าไว้ ก่อนที่เธอนั้นจะลุกไปอาบน้ำแต่งตัว ภาพก็ตัดไปที่คู่ของเกลนกับแม็กกี้ พอตกดึก พวกเขาทั้งคู่ก็เดินมาช่วยกันขุดดินทำสวน แต่จู่ๆ พวกเขาก็เห็นจ่าอับราฮัมกับเดนิสกำลังวิ่งหน้าตั้งรีบร้อนไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดก็มุ่งหน้ามาที่บ้านของริก และพอพวกเขามาถึงทุกคนก็ต้องตกใจที่เห็นจีซัส และเท่านั้นยังไม่พอ พวกเขายังเห็นริกออกมาจากห้องนอนพร้อมกับมิโชน และหลังจากนั้นริกก็จับตัวจีซัสให้มานั่งพูดคุยกัน พร้อมกับถามว่านายออกมาจากห้องขังได้ยังไง แถมฉันยังมัดมือมัดเท้าของนายเอาไว้อีกด้วย แต่ทางด้านจีซัสเขากลับพูดต่อกับริกและทุกคนไปว่าฉันไปสำรวจพื้นที่รอบๆชุมชนของพวกนายมาหมดแล้ว ซึ่งฉันก็แปลกใจนะ ที่พวกนายมีคลังอาวุธมากพอที่สามารถปกป้องคนในชุมชนได้ แต่ทว่าในห้องเสบียงของพวกนายนั้น อาหารมันก็ร่อยหรอลงไปเต็มที จีซัสเขาก็หันไปพูดกับแดริลว่าฉันต้องขอบคุณนายกับริกมากๆ ที่ช่วยชีวิตของฉันเอาไว้ ทั้งๆที่พวกนายสองคนจะทิ้งฉันเอาไว้ที่ตรงนั้นก็ได้ และจีซัสก็ยังพูดบอกกับทุกคนอีก ว่างานของฉันก็คือหาของมาแลกเปลี่ยน และที่ฉันพยายามจะขโมยรถของพวกนายไป นั่นก็เป็นเพราะว่าชุมชนที่ฉันอยู่ก็ต้องการอาหารไม่ต่างกับพวกนาย และเท่านั้นยังไม่พอ จีซัสก็ยังพูดบอกอีกว่าชุมชนของเราอาจจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ พวกเราช่วยกันทำเรื่องต่างๆทั้งปลูกพืชเลี้ยงสัตว์และท้ายที่สุดแล้วเขาก็พูดทิ้งท้ายกับทุกคนคิดว่าโลกของพวกนายนั้นกำลังจะใหญ่ขึ้นแล้วซึ่งพอริกกับแดริลได้ยินในสิ่งที่จีซัสพูดพวกเขาก็อยากที่จะไปดูชุมชนของจีซัสให้เห็นกับตาด้วยตัวของพวกเขาเองทุกคนจึงช่วยกันเตรียมรถและก็เสบียงที่จะมุ่งหน้าไปตามคำบอกของจีซัสและในขณะนั้นเองริกเขาก็พูดบอกกับข่าวลูกชายของเขาว่าจริงๆแล้วพ่อก็อยากจะพูดเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างพ่อกับมิโชนให้ลูกรู้นะแต่พ่อยังไม่มีโอกาสที่จะบอกมันแต่ทางด้านคลาวเขากลับพูดตอบกับพ่อของเขาไปว่าไม่เป็นไรหรอกครับมันยอดเยี่ยมไปเลยพ่อทั้งริกมิโชนแดลิวจ่าเกลนและก็แม็กกี้พวกเขาทั้งหมดก็ออกเดินทางมุ่งหน้าออกไปจากอเล็กซานเดรียทันทีและระหว่างทางนั้นพวกเขาก็ได้เจอกับรถคันหนึ่งจอดพลิกคว่ำอยู่ที่ข้างทางและพอจีซัสเห็นเขาก็รู้ทันทีว่ารถคันนี้คือรถคนในกลุ่มของเขาริกและทุกคนจึงไม่รอช้ารีบลงไปสำรวจที่ด้านล่างในตึกร้างที่อยู่ข้างๆที่เกิดเหตุนี้แต่ก่อนที่ริกเขาจะเข้าไปคราวนี้เขาก็จะไม่ยอมพลาดอีกแล้วเขาเอากุญแจมือใส่จีซัสพร้อมกับให้แม็กกี้ถือปืนคอยเฝ้าไม่ให้จีซัสหนีหรือหลุดออกไปจากกุญแจมือได้และพอพวกเขาเข้ามาที่ด้านในพวกเขาก็เจอชายคนในกลุ่มของจีซัสและหลังจากพวกเขาออกมาที่ด้านนอกริกก็พาทุกคนกลับขึ้นรถพร้อมกับมุ่งหน้าออกเดินทางกันต่อและหลังจากนั้นพวกเขาก็พูดคุยกันต่างคนต่างก็แนะนำตัวให้อีกฝ่ายรู้จักซึ่งคาสันเขาก็พูดบอกกับเกลนและก็แม็กกี้ว่าผมนั้นเป็นหมอและที่ผมเข้าไปที่ด้านในตึกร้างนี้ผมก็ต้องการยาที่จะเอาไปให้คนในกลุ่มของผมส่วนชายอีกคนเขาก็ชื่อว่าเฟรดดี้ซึ่งเขาก็พูดบอกกับจีซัสว่าพวกเขานั้นถูกพวกซอมบี้โจมตีจึงทำให้พวกเขาต่างต้องหนีตายเข้าไปหลบที่ด้านในและในที่สุดพวกเขาก็ขับรถมาจนถึงชุมชนของจีซัสพอพวกริกมาถึงที่แนวรั้วกำแพงต่างฝ่ายต่างก็เตรียมท่าที่จะเปิดศึกกันจีซัสจึงพูดบอกกับคนในชุมชนของเขาว่าพวกริกช่วยชีวิตของเขาเอาไว้และตอนนี้เฟรดดี้คนของเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจีซัสจึงพูดขอร้องให้ริกและทุกคนช่วยลดปืนลงจึงทำให้ฝั่งของเขายอมเปิดประตูให้ทุกคนเข้าไปที่ด้านในและพอกลุ่มของริกเข้ามาที่ด้านในพวกเขาก็พบว่าชุมชนแห่งนี้มันก็มีผู้คนอาศัยอยู่ในรถบ้านเป็นจำนวนมากซึ่งจีซัสเขาก็พาทุกคนเดินทัวร์ดูรอบๆชุมชนนี้และทันใดนั้นเขาก็พาทุกคนเดินมาจนถึงตึกตึกหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่าแบริงตันเฮาส์ซึ่งก่อนที่จะเกิดเรื่องบ้าๆขึ้นทั้งหมดนี้ตึกนี้มันเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์หลังจากเกิดเรื่องแล้วทุกคนก็ต่างคิดว่าที่นี่มันจะปลอดภัยพวกเขาที่อยู่บริเวณแถวนี้จึงต่างเดินทางทยอยมาที่ตึกนี้ซึ่งที่ตึกนี้มันก็มีกระจกรอบด้านจึงทำให้พวกเราสามารถมองทะลุเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านนอกได้จากระยะไกลและจีซัสเขาก็พาทุกคนเข้ามาที่ด้านในแบริงตันเฮาส์และทุกคนก็ได้เจอกับชายที่ชื่อว่าเกเกอรี่ชายที่เป็นหัวหน้าดูแลชุมชนแห่งนี้ หลังจากนั้นริกเขาก็ส่งให้แม็กกี้เป็นตัวแทนกลุ่มของพวกเขาเข้ามาพูดคุยกับเกเกอรี่ที่ด้านในห้องของเขาและพวกเขาทั้งคู่ก็พูดคุยกันทั้งเรื่องอาวุธสถานพยาบาลพืชผักสวนครัวแต่เกเกอรี่เขาก็พูดบอกกับแม็กกี้ว่าที่นี่มันมีทุกอย่างพร้อมยกเว้นคลังอาวุธที่พวกคุณมีผมยินดีที่จะแลกเปลี่ยนแต่ผมจะไม่ให้อะไรใครฟรีๆทั้งนั้นถ้าพวกคุณอยากได้อะไรพวกคุณก็ต้องส่งคนมาทำงานที่นี่เพื่อแลกกับสิ่งที่พวกคุณต้องการแต่ทว่าแม็กกี้เธอก็ตอบสวนกลับเขาไปว่าฉันก็รู้ว่าคุณไม่ได้มีสิ่งที่คุณพูดมากมายนักหรอกนะแต่กลุ่มของพวกฉันมีอาวุธครบมือชุมชนของพวกเราสามารถร่วมมือกันได้แต่หากคุณต้องการแต่ดูท่าทีแล้วหลังที่พวกเขาทุกคู่คุยกันเรื่องการแลกเปลี่ยนนี้พวกเขาจะหาข้อสรุปนี้ไม่ได้ซะแล้วเพราะต่างฝ่ายต่างก็จะไม่ยอมที่จะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบริกเขาก็พูดบอกกับจีซัสว่าที่พวกฉันมาที่นี่ก็เพียงแค่ต้องการอาหารกลับไปให้คนของฉันจีซัสเขาก็เลยพูดตอบกับริกไปว่าเดี๋ยวผมจะขอลองคุยกับเกเกอรี่ดูแต่ผมขอเวลาคุณสักสองสามวันที่จะจัดการกับปัญหานี้แต่ทว่าทันใดนั่นเองก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่เพิ่งกลับเข้ามาในชุมชนของพวกเขาเกเกอรี่และทุกคนจึงเดินออกมาพร้อมกับพูดคุยกับคนของเขาที่ชื่อว่าอีธานซึ่งอีธานเขาก็พูดบอกกับเกเกอรี่ว่าเขาเสียคนไปหลายคนกับการที่ออกไปแลกเปลี่ยนในครั้งนี้และเท่านั้นยังไม่พอพวกมันยังจับตัวเคล็กน้องชายของผมเอาไว้และทันใดนั้นอีธานเขาก็พูดบอกกับเกเกอรี่ว่านีแกนเขาฝากข้อความส่งถึงคุณพอเขาพูดจบเขาก็ใช้มีดแทงเข้าไปที่กลางลำตัวของเกเกอรี่ทันทีพอริกเห็นแบบนั้นเขากับทุกคนจึงตัดสินใจรีบเข้าไปช่วยพร้อมกับจัดการปิดจ็อบฆ่าอีธานจนตายต่อหน้าต่อตาของทุกคนและหลังจากจบเรื่องแล้วจีซัสจึงเรียกกลุ่มของริกเข้าไปพูดคุยที่ด้านในพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ให้ทุกคนฟังว่านีแกนมันเป็นหัวหน้ากลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเซเวียทันทีที่กำแพงของเราสร้างเสร็จพวกมันก็บุกเข้ามาที่ด้านในพร้อมกับเรียกร้องสิ่งต่างๆและพูดขู่พวกเราทุกคนพร้อมกับฆ่าคนของเราไปคนหนึ่งถ้าพวกเราไม่ยอมทำตามในสิ่งที่พวกมันขอแล้วล่ะก็มันก็จะฆ่าคนของเราเพิ่มอีกซึ่งข้อตกลงที่นีแกนต้องการนี้นั่นก็คือทุกอย่างที่ชุมชนของพวกเราหาได้ต้องส่งให้กลุ่มของเซเวียครึ่งหนึ่งไม่ว่าจะอาหารยาหรือเสบียงซึ่งถ้าหากพวกเรายอมให้ตามที่มันขอพวกมันก็จะไม่โจมตีที่นี่อีกและพวกเราที่อยู่ข้างในนี้ก็จะปลอดภัยแดริลเขาก็เลยพูดบอกกับจีซัสว่าพวกนีแกนมันจะเก่งเจ๋งสักแค่ไหนกันพร้อมกับยื่นข้อเสนอให้จีซัสว่าถ้าพวกเราช่วยพาคนของนายกลับมาและถล่มเซเวียทิ้งซะพวกนายจะยอมแบ่งอาหารและก็ยารักษาโรคให้กับพวกเราไหมและหลังจากนั้นริกเขาก็เรียกทุกคนมาคุยว่ามีสิ่งเดียวเท่านั้นที่พวกเราจะสามารถแลกกับอาหารกับผู้คนที่นี่ได้นั่นก็คือความโหดดิบเถื่อนที่พวกเราทุกคนมี เราจะฆ่าคนเลวพวกนั้นเพื่อแลกกับอาหารกลับไปให้คนในชุมชนของพวกเราและหลังจากที่อาการของเกเกอรี่ดีขึ้นแม็กกี้เธอก็กลับไปพูดคุยกับเขาอีกครั้งพร้อมกับยื่นข้อเสนอกับเกเกอรี่ว่าถ้าหากคุณแบ่งเสบียงให้กับพวกเราพวกเราก็จะพาคนของคุณกลับมาและช่วยปกป้องที่นี่จากพวกนีแกนตลอดไปและเชื่อฉันสิว่างานที่พวกฉันกำลังจะไปทำนั้นมันเป็นงานที่กลุ่มของพวกฉันถนัดมากกว่าทำสวนแต่สิ่งที่แม็กกี้ต้องการแลกเปลี่ยนนั้น นั่นก็คือทุกอย่างของชุมชนแห่งนี้เธอต้องการทุกอย่างครึ่งหนึ่งเพื่อเอากลับไปที่อเล็กซานเดรียซึ่งทางด้านเกเกอรี่เขาก็ต้องยอมตอบตกลงกับแม็กกี้โดยดีและหลังจากการที่การสนทนานี้จบลงกลุ่มของริกพวกเขาก็ช่วยกันขนเสบียงและก็อาหารของชุมชนแห่งนี้ขึ้นไปที่รถของพวกเขาซึ่งริกเขาก็พูดคนในกลุ่มของอีธานที่เพิ่งตายไปว่าฉันต้องการให้นายช่วยเพราะพวกเราต้องการรู้เรื่องของนีแกนให้มากขึ้นก่อนที่พวกเราจะบุกไปจัดการปิดจ็อบพวกมันซึ่งในสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นมันก็มีข่าวดีอีกข่าวหนึ่งซึ่งตอนนี้แม็กกี้เธอก็กำลังตั้งท้องทุกคนต่างดีใจและแสดงความยินดีกับเกลนและก็แม็กกี้เพราะโลกอันแสนโหดร้ายนี้มันก็กำลังจะมีอีกหนึ่งชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นมาและตอนที่สิบเอ็ดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่สิบสองทางด้านแครอลที่ริกคอยสั่งให้เธอนั้นคอยดูแลจูดิธและก็ทุกๆคนในชุมชนซึ่งนอกจากเธอจะคอยฆ่าซอมบี้แล้วเธอก็ยังคอยอบคุกกี้ให้กับเด็กๆทุกคนในชุมชนนี้กินอีกด้วยและในที่สุดพอพวกริกกลับมาถึงที่อเล็กซานเดรียริกเขาก็พูดบอกกับซาชาว่าช่วยแจ้งทุกคนให้ไปรวมตัวกันที่โบสถ์ภายในหนึ่งชั่วโมงพร้อมกับหันไปพูดบอกกับแครอลว่าพวกเราต้องเปิดศึกแล้ว และหลังจากที่คนมารวมตัวกันริกเขาก็พูดบอกกับทุกคนว่าหลังจากนี้พวกเราจะได้อาหารได้พืชผลทางการเกษตรแต่นั่นมันก็ต้องแลกมากับข้อตกลงบางอย่างซึ่งข้อตกลงนี้พวกเราต้องไปจัดการกับคนกลุ่มหนึ่งที่พวกแดนลิวซาชานั้นเคยเจอนั่นก็คือกลุ่มที่ชื่อว่าเซเวียและผู้นำของกลุ่มนี้มันก็คือนีแกนพวกมันคอยจะยึดข้าวของทุกคนในชุมชนไปเป็นของพวกมันมันจะฆ่าและเรียกเก็บส่วยไปเรื่อยๆจนในที่สุดมันก็จะมาถึงชุมชนของพวกเราและทางเดียวที่จะแน่ใจว่าพวกเรานั้นจะปลอดภัยและรักษาชีวิตของพวกเราทุกคนเอาไว้ได้นั่นก็คือพวกเราทุกคนนั้นต้องช่วยกำจัดคนพวกนี้เพื่อแลกกับอาหารและก็ความปลอดภัยสำหรับทุกคนและริกก็ถามความคิดเห็นทุกคนในชุมชนแห่งนี้ว่ามีใครคัดค้านหรือไม่สนับสนุนสำหรับเรื่องนี้ไหมแต่ทว่าจู่ๆมอร์แกนเขาก็ลุกขึ้นมาพูดถามกับริกว่านายแน่ใจแล้วหรอว่าพวกเราจะสามารถชนะคนพวกนี้ได้ทางด้านริกเขาก็เลยตอบกลับมอร์แกนไปว่าถ้าหากว่าเรื่องที่ผ่านมาแล้วแล้วก็ เรื่องที่พวกเราเคยเจอฉันคิดว่าพวกเราโหดพอที่สามารถจัดการกับคนพวกนี้ได้และก่อนที่ริกจะเดินออกไปเขาก็พูดบอกทุกคนในชุมชนว่าเราจะล้างบางพวกมันและถ้าหากใครคิดจะอยู่ที่นี่แล้วล่ะก็พวกคุณก็ต้องยอมรับตามนี้ซึ่งหลังจากนั้นทุกคนก็ต่างเตรียมตัวแล้วเก็บข้าวของที่จะเปิดศึกกับกลุ่มของนีแกนแต่ทางด้านจ่าอับราฮัมเขาก็เดินเข้ามาเก็บเสื้อผ้าในห้องของโรซิต้าพร้อมกับพูดบอกกับเธอว่าฉันจะขอย้ายออกไปจากห้องนี้ต่อไปนี้พวกเราทั้งสองคนคงจะไม่ได้เปิดศึกจุกดุยกันอีกแล้วพอโรซิต้าเธอได้ยินแบบนั้นเธอจึงร้องไห้โวยวายใส่จ่าอับราฮัมวันนี้มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นทำไมจู่ๆคุณจึงได้พูดจากับฉันแบบนี้ตัดภาพมาที่ริกเขาก็เรียกทุกคนในกลุ่มของอีธานที่เคยไปทำการแลกเปลี่ยนของกับกลุ่มของนีแกนให้เขาช่วยวาดแผนที่เพื่อดูทางหนีทีไล่ที่สามารถเข้าไปโจมตีคนพวกนั้นได้ริกเขาจึงพูดบอกทุกคนว่าถ้าหากพวกมันอยากได้หัวของเกเกอรี่พวกเราก็จะหาหัวของเกเกอรี่ไปให้พวกมันเช้าวันต่อมาคนที่อาสาที่จะไปร่วมศึกในครั้งนี้พวกเขาทุกคนก็รีบขึ้นรถพร้อมกับออกเดินทางมุ่งหน้าไปหากลุ่มของนีแกนและระหว่างการเดินทางริกจึงสั่งให้ทุกคนจอดรถพร้อมกับหาหัวของซอมบี้ที่อยู่ข้างทางที่หน้าตาเหมือนกับเกเกอรี่ให้มากที่สุดเพื่อที่จะใช้หัวนี้เป็นค่าผ่านทางที่สามารถบุกเข้าไปที่ด้านในของที่พักของพวกเซเวียได้ และพอตกดึกพวกเขาก็ทำตามแผนริกเขาก็ให้แอนนี่ขับรถเอาหัวปลอมของเกเกอรี่เข้าไปที่ด้านในตึกนี้เพื่อแลกกับคนของเขาที่ถูกจับตัวไปพอพวกลูกน้องของนีแกนตรวจดูหัวของเกเกอรี่จนแน่ใจแล้วในขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังจะเดินเข้าไปพาคนในกลุ่มของจีซัสออกมาพวกริกเขาเข้ามาจัดการกับลูกน้องของพวกนีแกนพร้อมกับรีบช่วยคนของจีซัสออกมาที่ด้านนอกทันทีและหลังจากนั้นพวกเขาก็บุกเข้ามาที่ด้านในตึกพยายามค้นหาคลังอาวุธของกลุ่มเซเวียและระหว่างทางพวกเขาก็ค่อยๆเก็บลูกน้องของนีแกนทีละคนทีละคนแต่แล้วมันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้เมื่อมีคนหนึ่งในกลุ่มของเซเวียเขาดันไปกดปุ่มสัญญาณแจ้งเตือนและเสียงนี้มันก็ดันลั่นไปทั่วป่าและทันใดนั้นเองทั้งสองฝ่ายต่างก็เปิดศึกกราดกระสุนกันยิงกันสนั่นหวั่นไหว ในที่สุดแล้วเกลนกับฮีทพวกเขาทั้งคู่ก็สามารถบุกเข้ามาจนถึงคลังอาวุธของพวกนีแกนได้สำเร็จพร้อมกับใช้อาวุธของพวกมันถล่มยิงกลุ่มของเซเวียจนพวกมันตายเกลี้ยงไม่มีเหลือถึงพวกเขาจะสามารถยิงปิดจ็อบเคลียร์คนภายในตึกนี้ได้สำเร็จแล้วแต่ทว่าพวกเขาก็ไม่เห็นวี่แววของนีแกนหัวหน้ากลุ่มของเซเวียแต่อย่างใดซึ่งดูเหมือนว่าปฏิบัติการล้างบางในครั้งนี้มันจะไม่จบลงโดยง่ายในขณะที่พวกเขากำลังจะกลับออกไป กลับเจอกับชายคนหนึ่งซึ่งเขาก็กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ของแดริลที่ถูกขโมยไปออกมาจากตึกนี้แดริลเขาจะไม่รอช้ารีบชาร์จชายคนนี้พร้อมกับอัดชายคนนี้จนนอนกองกับพื้นแต่ทว่าจู่ๆมันก็มีเสียงจากสาวปริศนาคนหนึ่งพูดผ่านวิทยุสื่อสารของชายคนนี้เธอพูดสั่งให้กลุ่มของริกทุกคนให้เขาวางอาวุธลงเพราะตอนนี้แม็กกี้กับแครอลพวกเธอทั้งคู่ถูกกลุ่มของเซเวียจับตัวไปเรียบร้อยแล้วและตอนที่สิบสองก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้เลยแล้วก็ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ